ครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับกล่อง Android Box นะครับติดตั้งในรถ ORA Good Cat นะครับผมง่ายๆเลยนะฮะติดตั้งเพียงแค่เสียบ USB เส้นเดียวนะครับผมเข้ากับของเดิมรถนะตัวจอนะครับก็จะเล่นได้เป็นแบบ Android เลยเล่นได้แบบ Android นะครับดู YouTube นะฮะ Google Map ทุกอย่างนะครับผ่านจอได้เลยนะครับตัวกล่องตัวนี้นะครับยังรองรับซิม 4G นะครับหรือเราจะแชร์ Hotspot จากโทรศัพท์ของเราก็ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเล่นให้ดูสักนิดนึงนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองเล่นเป็น YouTube นะฮะตัวนี้นะครับสเปคกล่องนะฮะจะเป็นแรม4นะครับผมแรม4นะตัวนี้ก็เร็วในระดับหนึ่งเลยนะครับลองมาเปิด YouTube ดูสัก นิดนึงนะฮะความเร็วในการโหลดต่างๆนะก็จะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะไม่ว่าจะเป็น Hotspot หรือ SIM Net นะครับผมไม่เป็น YouTube Premium ก็ต้องดูโฆษณากันนิดนึงนะครับก็ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วในระดับหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้นะนี่นะครับหรือถ้าเราต้องการจะดู YouTube แล้วก็เดินทางไกลนะท่องเที่ยวนะครับต้องการจะดู Google Map นะครับได้เลยนะครับตัวนี้นะสามารถ แบ่งดู 2 จอแบบนี้ได้เลยนะครับผม ในโหมดนี้เราก็จะเปิดเป็นGoogle Map นะครับ ตัวนี้นะฮะก็สามารถดู YouTube แล้วก็ Google Map ไปพร้อมกันได้เลยนะครับผมแต่อันนี้แนะนำนะฮะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ก็ให้คนข้างๆนะนั่งดูแล้วกันเนาะเราก็ดูเป็น Google Map ไปนะครับตัวนี้นะฮะ พอถึงที่หมายปุ๊บเนี่ยเราสามารถสไลด์ปิดนะฮะ จิ้มตรงกลางนะครับสไลด์ปิดไปได้เลยนะครับผมนี่ก็จะกลับมาเป็น YouTube เต็มจอนะครับผม หรือจะเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆนะฮะตัวอย่างก็จะเป็นNetflix นะฮะดู Netflix ก็ได้นะครับตัวนี้กลับมาหน้า Home นะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้เราสามารถลงชื่อเข้าใช้ตัว Play Store นะฮะเพื่อจะดาวน์โหลดแอปอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลอง test Netflix ให้ดูนะฮะอันนี้อาจจะช้านิดหน่อยนะเพราะว่าใช้เน็ตของ Wi-Fi ของที่ร้านนะก็จะไม่แรงมากเท่าไหร่เดี๋ยวลอง test กันก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ให้ความบันเทิงในรถได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับจอเดิมๆของรถที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ยแนะนำนะครับตัวนี้นะฮะติดตั้งง่ายนะครับง่ายมากๆแค่ USB เส้นเดียวนะครับหรือจะใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับผมเพื่อจะไม่ต้องมานั่งแชร์ hotspot ตลอดเวลาก็ได้นะครับตัวนี้นะ นี่นะครับนึกอะไรไม่ออกกลับ home นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับใช้งานได้ครบครันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาติดตั้งที่ร้านได้เลย หรือจะซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะครับตัวนี้ติดตั้งไม่ยากนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ ORA Good Cat และรถรุ่นอื่นๆนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับมีสำหรับหลายๆรุ่นเลยนะครับผมสวัสดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ